เวลานายกรัฐมนตรีประกาศแล้วว่าจะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพการลุกลานเนี่ยไปแล้วต้องไปให้จบคือถ้าเป็นผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่หยุดนะ ผมไม่หยุดยิงด้วยอะไรมาต่อรองผมก็ไม่หยุดนะครับผมจะไปจนจบหมดหมดเกียร์เลยนะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นครับ เวลาที่เราได้เปรียบแล้วต้องไปให้จบผมไม่ได้ให้ไปลุกลานประเทศเขาแต่เราต้องเอาดินแดนเราคืนกลับมา ความชัดเจนตรงนี้จะทำให้ ทหารเขาไม่ลวน คือวันนี้เวลาเราสื่อสารเนี่ยเราบอกว่า สภาความมั่นคงเห็นว่าต้องหยุดสภาความมั่นคงคืออะไรครับสภาความมั่นคงมีสิบเอ็ดตำแหน่งครับ เลขาสมช เป็น เป็นข้าราชการผบ.สูงสุดเป็นข้าราชการที่เหลือรัฐมนตรีหมดนะ
ครับ
คือการเมืองต้องไม่แกว่งนะครับถ้าเราประกาศไปแล้วก็คือเอาแบบนี้เวลาคุยกับ ต่างชาติเช่นคุยกับอเมริกาเนี่ย ภาษีก็ไม่ต่อรอง ไม่มีการต่อรองกับเรื่องนี้เราก็คุยกับเขาดีๆว่าเราไม่สามารถเอา อธิปไตยเราไปต่อรองแบบนี้ได้จากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ถ้าคุยกับท่านรัฐมนตรีสีจิ้นผิงก็ต้องพูดกับท่านตรงๆว่าเรื่องไต้หวันเราก็เคารพการตัดสินใจของจีนมาโดยตลอด เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะกัมพูชาบุกรุกดินแดนของไทยผมว่ามันต้องใช้การทูตคู่กับความเด็ดขาดนะในการทำงาน
แต่ MOU สี่สาม กลับมานิดหนึ่งนะจริงๆ
แต่พอถึงเวลาแล้วจะทำใหม่ก็ทำได้นะครับ
ค่ะจริงๆแล้ว MOU สี่สาม เนี่ยตอนสมัยสักสองเดือนก่อนก่อนยุบสภาเนี่ย รัฐบาลของคุณอนุทินพูดบอกว่าจะรวมอยู่ในประชามติแต่ก็ต้องต้องยกเลิกไปเพราะว่าชัดๆเลยคือคุณศรีศักดิ์พงษ์เกตแก้วซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยออกมาบอกว่า ไม่ควรจะยกเลิกเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่มีหลักในการปักปันเขตแดนซึ่งอันนี้เรายังมองไม่ตรงกันอยู่นะทั้งทั้ง
ผม ผมก็เลย
เพราะว่าปักปันเขตแดนจริงๆแล้วมันมันมันยังไม่เสร็จสิ้นไอ้ไอ้สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสมันเป็นการปักแบบเจ็ดสิบกว่าหลักซึ่งมันห่ยาบมากค่ะ
ไม่ เอ อ อย่างนี้ครับคุณกรุณาครับคำว่าปักปันเขตแดนเสร็จแล้วครับตั้งแต่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสแล้วครับแต่ไอ้ที่เขากำลังพูดเนี่ยเขาจัดทำหลักหมุดครับ ไม่เหมือนกันแต่การปักปันเสร็จสิ้นแล้วมันมีบอกหมดว่าแนวนี้จะต้องเป็นยังไงบ้างเขาก็พูดเรื่องการปักหมุดเพียงแต่ว่าพอพอประเด็นคือไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่เป็นเจ้าปัญหาเนี่ยมันเป็นแผนที่แนบท้ายในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสแต่มันไม่ได้เป็นแผนที่แนบท้ายที่อยู่ใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
MOU นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือคนละฉบับเขมรถืออันนี้เราถืออันนี้แล้วเราก็ปกป้องเราเอาดินแดนเราคืนกลับมาได้แล้วทำไมเราถึงต้องถอนกลับครับ ผมผมเนี่ยไม่ได้พูดแบบไม่ได้ดูข้อมูลนะครับผมเคยเป็นประธานกรรมาธิการกิจการชายแดนไทยและผมตามเรื่องนี้กระชั้นชิดตั้งแต่ยุคสมัย รบกันคราวแรก พระวิหารเวอร์ชันแรกเลยเพราะฉะนั้นตามมาตลอดผมถึงมั่นใจว่าไม่ไม่เกี่ยงว่าใครจะเป็นผู้ทำทั้งนั้นแหละแต่จะบอกว่านาทีนี้มันอาจจะเคยดีนะ MOU สี่สาม แต่วันนี้ไม่ใช่ครับวันนี้คือวันที่เราชนะแล้วแล้วถ้าไม่ทำนาทีนี้เนี่ยความเสียเปรียบมันจะเกิดขึ้น หนึ่ง เราจะได้ข่าวว่าพอเราพักรบ กัมพูชาต่อสะพานเรียบร้อย ขุดคูเล็ตเรียบร้อยเตรียมซื้อฝูงบินใหม่เรียบร้อย
ครับ
ในและอันนั้นคือสิ่งที่อันตรายเพราะเขาเตรียมตัวได้ในขณะที่ทางทะเลเนี่ย หลักหมุดที่เจ็ดสิบสามเป็นหลักหมุดที่อันตรายที่สุดเบอร์เจ็ดสิบสามเนี่ยมันดิ่งกันไปอย่างนี้ เห็นไหมที่เขาทำทำไอ้ไอ้อะไรเขื่อนกั้นน้ำอ่ะ
ที่อยู่ที่ตราดค่ะค่ะ
คือถ้าบ้านผมเนี่ยเขื่อนกั้นน้ำเลื่อนลั่นลมมาแนวนี้ของมันไปแนวนี้เพราะว่าถ้าเป็นตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเส้นแบ่งปักหมุดเขตแดนมันเปลี่ยน ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเรือ เรามีเรือฟรีเกตเรือบรรทุกเครื่องบินเรามีเรือโคเวตตรวจการเรียบร้อยในช่วงอ่าวไทยผมคิดว่าเราได้เปรียบเขาในนาทีนี้ถ้าไม่ทำในชั่วโมงนี้หรือไม่ทำในช่วง รัฐบาลที่จะถึงรัฐบาลนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันหนึ่งเสียเปรียบขึ้นมาครับ
คือผมว่า สองห้าสี่สี่ MOU เนี่ยมันมันต้องเลิกมันเลิกได้ นะครับเพราะมีกฎหมายระหว่างประเทศนะครับเรื่องของอาณาเขตทางทะเล
ทะเล
นะครับแต่ทางบกเนี่ยปัญหาของเรื่องคือสนธิสัญญาชัดเจนนะ ว่าใช้สันปันน้ำที่เป็นภูเขาก็สันปันน้ำ
ใช่ครับ
แต่เนื่องจากว่าชายแดนมันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรอะหลักหมุดที่ลงไว้ก็เจ็ดสิบสอง
ใช่
เจ็ดสิบสามหลักหลักนึงมันห่างกันสิบกิโลเมตรอะนะครับตอนนี้คำว่าปักปันแล้วเนี่ยเป็นเป็นอยู่ที่การตีความ ผมถามคำถามนี้ดีกว่าว่าทาง
ครับอาจารย์
ทางคุณอรรถวิชช์หรือว่าทางพรรคเนี่ยได้หารือกับทางกรมแผนที่ทหารทางคนที่เขาทำเรื่องนี้อยู่ไหมฮะเพราะว่าผมคุยกับเขาเนี่ยเขาก็บอกว่า เออ กำลังทำอยู่ ไอ้เพราะว่ามันมีหลายที่ที่สันปันน้ำมัน มันไม่ชัดว่ามันตรงไหนแน่อย่างเงี้ยคือผมหมายถึงว่าระหว่างการเลิกไปเลยกับการรีไวซ์ปรับปรุง นะครับจะใช้แบบไหน
คือ เข้าใจเลยครับอาจารย์อย่างที่ผมเรียนคือคุณพีรพันธ์เนี่ย ที่จริงแกเป็นคนชอบอยู่กรรมาธิการทหารมาก
ครับ
ตอนใหม่ผมเล่นการเมืองใหม่ๆเมื่อยี่สิบปีแล้วเนี่ยคุณพีรพันธ์อยู่กรรมาธิการทหารตลอดอะ
ครับ
แล้วแกไปประจำไอ้ภูมะเขือที่ที่มีปัญหามีเรื่องเนี่ยถ้าถามเรื่องทหารต้องถามแกนั่นแหละ แกก็ยืนยันนะบอกว่ายังไงก็ควรถึงเวลาต้องยกเลิกแล้วเพราะว่ามันช่วงเวลาที่เราได้เปรียบคืออย่างนี้ ถ้าพูดอย่างนี้เมื่อปีที่แล้วนู้นมันอาจจะไม่ใช่เพราะมันเป็นการคุยกันแต่วันนี้มันลบไปแล้ว มันจบไปแล้วเราชนะไปแล้ว ธงไตรรงค์มันขึ้นอยู่ตรงนั้นแล้วมันมันต้องคิดอีกอย่างนะอาจารย์ผมผมพูดในฐานะว่า ผมไม่อยากให้ทหารที่เขา เสียเลือดเสียเนื้อมาแล้วอ่ะเขาต้องมานั่งระแวงอีกว่าทางการเมืองเอายังไงผมได้มีโอกาสไป
ครับ
ในกองทัพอากาศ ได้พูดคุยกันกับทหารหลายท่านนะครับผู้ใหญ่หลายคน เขาก็พูดชัดเจนบอกขอให้การเมืองชัดเจนพวกเขาพร้อมรบแล้วก็ ผมคิดว่าการยกเลิก MOU สี่สิบสาม พอเราพูดปุ๊บเขาก็โอเคเขาก็ยินดีแต่ว่าในทางสื่อสารการเมืองมัน ผมอยากสื่อให้ชัดอ่ะผมถ้าไม่ชัดไม่รู้เล่นทำไมการเมืองเหมือนกันครับ
มันมันมีทางไหมครับเรื่องนี้เนี่ยพูดกัน คาดคือต่างกันพอสมควรอ่ะท่านทูตศิริศักดิ์ก็บอกอยากจะปรับปรุงมากกว่ายกเลิกผมคุยทางกรมแผนที่ทหารเขาก็พูดทำนองว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะเลิกเลยจะดีไหมอยากจะปรับปรุงมากกว่าอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมครับว่าทิศทางแทนที่จะบอกว่าเลิกเลยเนี่ยหมายถึงว่า จะต้องคุยกันให้จบเอายังไงให้เราไม่เสียเปรียบให้เราได้ประโยชน์ที่สุดอย่างเงี้ย
คือวันนี้มันได้ไปแล้ว เพียงแต่ว่าที่เหลือเป็นเรื่องเทคนิคการทูตว่าจะเจรจากันตรงไหนแต่ว่าวันนี้เราเราเราได้พื้นที่นั้นไปแล้ว
มันมีบาง
สมัย
บางเนินนะผมเข้าใจว่าบางเนินที่มันยังคลุมเครืออยู่
คือ อาจารย์รู้ไหมยุคหนึ่งยุคหนึ่งตอนที่เรา ต้องต้องเข้าใจว่า จริงๆแล้วตอนเราเสียปราสาทพระวิหารไปเนี่ยมันก็เสียด้วยความช้ำใจเหมือนกัน
อันนี้ไม่ควรเสีย
มันมันไม่ควรเสียนะ
อันนี้มันผิดพลาดไม่ควรเสียอ่า
แต่พอมันเสียไปแล้วเราก็เราก็ถอนตัวออกจากศาลโลกเมื่อปีสองห้าศูนย์ห้าไปแล้วพอเราไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลกมันขึ้นกลับไม่ได้แล้วนะจะขึ้นกลับได้นี่ต้องเป็นภาคีหรือว่าจูงมือกันไปขึ้นหรือว่าเกิดการตีความคำพิพากษาเก่าเท่านั้นนะมันถึงไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่แล้ว และยุคสมัยนู้นเนี่ยท่านจอมพลสฤษดิ์ใช่ไหมอาจารย์แกล้อมรั้ว เห็นภาพโบราณเนี่ยแกล้อมล้อมไม่ให้ขึ้นตัวปราสาทคือมึงเอาไม่ได้มึงเอาได้ตัวปราสาทที่เหลือกูไม่ให้มึงไปอ่ะซึ่งวันนี้ทหารก็พยายามมาทำอย่างนั้นอยู่ ซึ่งผมคิดว่าต้องต้องแบ่งเส้นชัดเพราะไม่งั้นกัมพูชาลามขึ้นอีกคือการพอเราไปในพื้นที่จริงเราจะรู้ว่าเขา เขาเอาประชาชนลามขึ้นมาอยู่เพราะว่าตอนที่เขมรแดงมันบุกรุกกันมันมากเนี่ยมาอยู่รั้วติดประเทศไทยมันปลอดภัยสุด
บ้านหนองจานหนองย่าแก้วแต่จบไปแล้วนี่
ใช่ครับมันปลอดภัยสุด
อันนี้จบไปแล้วนี่
พออยู่นานๆเข้าคนนี้ก็เป็นของตัวเอง
บ้านดิฉันค่ะบ้านดิฉัน <laughs> บ้านดิฉันค่ะ
อรัญญประเทศ เออเออ
ทีนี้ถามเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วถามปิดท้ายนิดนึงคือในภาพรวมเนี่ยคือ นั่นหมายความว่าทางพรรค สมมุติว่าวันนี้เรามองภาพรวมอาเซียนนะอันนี้มองไปไกลนิดนึงพูดถึงนโยบายต่างประเทศแปลว่าต่อไปเนี่ย
อ่าครับ
เราจะไม่คบค้าสมาคมกับกับกัมพูชาแล้วถ้าเกิดทางพรรคมองเอ่อ ลักษณะของการแก้ปัญหาทางชายแดนเป็นแนวนี้
โอ้ผมผมไม่ผมไม่สุดโต่งนะอันนี้ผมพูดในสิ่งที่เรา
ใช่ไหมคะ
ยืนแล้วเราทำได้ถ้าถ้าสุดโต่งต้องไปอีกอันหนึ่งถ้าสุดโต่งต้องไปจับตัวคุณเซนเนี่ยไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นแบบนั้น
ค่ะ
ผมคิดว่าเราต้องอยู่กันอีกเพราะเราประเทศเราติดกันเราทำแบบสหรัฐอเมริกาไม่ได้ที่ทำกับเวเนซุเอลาไอ้นั่นมันต้องข้ามอ่าวเม็กซิโกออกคาริเบียนเนี่ยกว่าจะไปเจอกันของเราไม่ใช่นะของเราอยู่ติดกันแต่ว่าความเด็ดขาดต้องมีเราต้องนักการเมืองเนี่ยต้องไม่ส่งสัญญาณที่ทำให้ทหารเขาลังเลผมคิดว่าถ้าเราชัดเจนแบบนี้
ค่ะ
ก็อะไรที่แตะไม่ได้ต่างชาติก็ต้องรู้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่าถ้าต้องต้องบอกต่างชาติไม่ว่าสหรัฐหรือจีน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราให้ ไม่สามารถจะลุกล้ำ ความคิดเราได้หรือไม่สามารถจะเปลี่ยนแนวความคิดเราได้ในเรื่องนี้ก็ต้องชัดเจน
แต่ว่าการสถาปนาความสัมพันธ์ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลง